คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับชมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนชีวิต เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของดวงชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ พระพรหมนั้นจะลิขิตดวงชะตาของท่าน ในเรื่องของการเงิน การงาน ความรักของคนโสดและคนที่มีคู่ และเรื่องของสุขภาพหรือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นต้องระมัดระวัง จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามารับชมรับฟังกัน ไพ่ใบแรกเลยนะที่ขึ้นมาเป็นไพ่ของพระอรุณเทพบุตร ไพ่ใบที่2เป็นไพ่ของพระนางเบญจกัลยาณี ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของพระศิวะ แน่นอนว่าสภาวะทั่วไปของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเป้าหมาย มีจุดหมาย มีโครงการ และมีโปรเจกต์อยากจะทำนู่น อยากจะทำนี่เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความเป็นอยู่อาจารย์เชื่อว่าในเรื่องของความเป็นอยู่นั้นท่านเองยังสุขกายสบายใจดี หลังจากที่ท่านผ่านความเครียดเมื่อเดือนที่แล้วมาแล้วนะ ถูกกดดัน เจอเรื่องที่มันอึดอัดใจ ท่านจะค่อยๆผ่านไป เดือนนี้ท่านจะปลอดโปร่งโล่งใจมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือท่านเองอาจจะมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ ใครทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านเองต้องวางตัวดีๆทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะในเดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามามีบทบาทกับท่าน หรือญาติพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ จะมีบทบาทสำคัญในชีวิตของท่านในเดือนนี้ หรือมีการเดินทางไปพบปะพบเจอกัน และในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะชีพจรลงเท้ามีการเดินทางบ่อยทางใกล้และไกล หรือว่ามีข่าวดีเกิดขึ้นบางคนก็ซื้อรถใหม่ บางคนก็ได้ยวดยานพาหนะเพิ่มเติมขึ้นมาในเดือนนี้ และที่สำคัญคือใครที่ทำงานหรือมีสายงานที่ต้องมีการเดินทางบ่อยเนี่ยถือว่าดีมากในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินเลยนะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของพระทักษะไพ่ใบที่2เป็นไพ่ของพระเพลิงไพ่ใบที่3เป็นไพ่ของเทพพระอาทิตย์นั่นเองทำให้ในเรื่องของการเงินการทองนั้นอาจารย์เชื่อว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะเป็นราศีที่จะหาเงินได้ง่าย หมุนเงินได้คล่องนะคะ ท่านเองมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนนะคะ อยู่ที่ความสามารถและอยู่ที่สายงานที่ท่านทำด้วยนะ แต่ถือว่าในเดือนนี้ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ขอให้ท่านขยันลุยและทำทุกวันนะคะทำให้มากยิ่งดีคูณ2คูณ3ไปเพราะว่าในเรื่องของการเงินการทองนั้นในเดือนนี้ถือว่าโดดเด่น มากทีเดียว ท่านจะมีโชคทางด้านการเงิน โชคในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าโชคลาภนะ อาจจะขายดิบขายดีกว่าคนอื่นลงทุนน้อยกำไรมากนะ ไม่ต้องทำงานหนักมีเงินใช้จ่ายค่อนข้างสบายนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ ท่านเองต้องระมัดระวังจะถูกหลอกถูกโกงได้ หรือไปหลงคารมคนถูกคนชักจูงไปในทางที่มันไม่ค่อยดีหรือว่าเอาความโลภเกิดขึ้นความโลภบังตา ตรงจุดนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระวังในเรื่องของการลงทุน หรือว่ามีคนหวังผลประโยชน์จากท่านนั่นเองนะ ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองนั้นดี แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนนะคะ ใช้เงินแบบรวดเร็ว โดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองคิดหน้าคิดหลังอันเนี้ยต้องระวัง และข่าวดีอีกด้านหนึ่งคือชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในเดือนนี้ก็ไปได้ค่อนข้างดีทีเดียว หรือแม้แต่พวกบ้านคอนโดที่ดิน ใครมีอาชีพเหล่านี้นะคะ ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองนั้นจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษด้วยนะ แต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นท่านเองอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินหน่อยนะ อาจจะเป็นการใช้จ่ายเงินได้มาหมุนเงินไป ได้มาหมุนเงินไป ตรงจุดนี้แต่พอหลังจากกลางเดือนไปแล้วนะคะ ความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองนั้น ก็จะค่อยๆหมดไป โดยเฉพาะธุรกิจกิจการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขันนะคะ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับพวกหน่วยงานราชการการค้าการขายเนี่ยถือว่าไปได้ดีทีเดียว แม้แต่งานทางด้านบัญชีกฎหมาย อะไรพวกนี้ฝ่ายจัดซื้องานทางด้านต่างประเทศ ก็ไปได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองนั้นอาจารย์เชื่อว่าดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนนี้ แต่แค่ระวังในเรื่องการลงทุน ระวังอย่าใจร้อนใจเร็วด่วนลงทุน หรือว่าอย่าโลภจนเกินไปนะคะ ตรงจุดนี้ท่านเองต้องระวังให้ดี เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่พระเพลิงด้วยนะ ก็ระวังเรื่องความใจร้อน ระวังจะเสียเงิน เพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง และในอีกด้านหนึ่งชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น อาจจะอยู่ในสภาวะที่ถูกกดดันในเรื่องของการเงินหรือว่าเรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องของการเงินการทองนั่นเองนะคะ บางคนตกเป็นเหยื่อไปแล้ว ถูกเอาเปรียบไปแล้ว พยายามเรียกร้องกลับคืนมาในเดือนนี้ท่านเองอาจจะเหนื่อยหน่อย หรือว่าบางคนลูกหนี้หนีหนี้ไปก็มีนะทำให้ท่านต้องรับผิดชอบหนี้สินอันเนี้ยแทนคนอื่นหรือว่าเป็นหนี้แทนคนอื่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ แม้การเงินการทองท่านดี ท่านอย่าตกม้าตายกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เก็บเงินไว้ก่อนนะในเดือนนี้นะ และท่านจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายไปกับเรื่องของการงาน อันนี้ทำได้ เป็นการลงทุนต่อยอดธุรกิจการงานใช้เงินต่อเงิน อันนี้ทำได้ นะหรือว่าใครที่ว่าจ้างท่านลงทุนให้แต่จ้างท่านเนี่ยท่านจะมีรายได้จากตรงนี้อันนี้ทำได้แต่ถ้าไปร่วมลงทุนกับคนอื่นอันนี้อาจารย์ขอให้ท่านชะลอไว้นิดนึงก็จะดีที่สุด และท่านใดที่มีรายได้จากการทำนำเข้าส่งออกกับคนบริษัทต่างชาติกับคนต่างชาติก็ไปได้ดีเช่นเดียวกันในเดือนนี้นะในเรื่องของการงานนั้นนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของพญายมราชนะไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ของพระรามแผงสอนไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของทศกัณฐ์ออกรบแน่นอนว่าในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องแบกรับภาระหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะแก้ไขปัญหารอบด้านมีปัญหาท่านต้องคอยจัดการปัญหานี้มาปัญหานั้นมาประเดประดังมีงานซ้อนๆกันให้ท่านรับผิดชอบระวังจะทำงานไม่ทันเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภตั้งสตินะจัดการบริหารการงานให้ดีงานไหนที่ควรส่งก่อนท่านต้องทำนะเพราะในเดือนนี้ท่านเองแทบจะไม่ว่างเลยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวเพราะท่านจะวุ่นวายกับเรื่องของการงานคิดแต่เรื่องของการงานมีงานรับผิดชอบค่อนข้างมากการลงทุนธุรกิจกิจการในเดือนนี้นะคะถ้าท่านจะลงทุนทำอะไรที่มันใหม่ๆเพิ่มเติมเนี่ยชะลอได้ชะลอก่อนส่วนท่านใดทำงานในบริษัทในองค์กรของท่านท่านเองต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะในเดือนนี้ท่านมีเกณฑ์ถูกจับตามองจากผู้หลักผู้ใหญ่บางทีเนี่ยอาจจะถูกศัตรูเข้ามากดดันหรือว่าเข้ามาจ้องจับผิดท่านหรือคนที่ไม่หวังดีกับท่านนำเรื่องของท่านเนี่ยนำเรื่องที่ท่านทำไว้ที่ผิดกฎระเบียบข้อบังคับเนี่ยไปบอกเจ้านายก็ได้นะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นต้องระวังในเรื่องของการทำอะไรที่มันนอกกรอบนอกระเบียบไม่งั้นเนี่ยท่านมีสิทธิ์โดนผู้ใหญ่พิพากษาเกิดขึ้นหรือว่าถูกเลิกจ้างก็ได้เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ต้องระมัดระวังและอีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของการงานนั้นนะคะในเดือนนี้ท่านจะมีคู่แข่งทางการค้าทางการงานเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยกับเรื่องของการงานแก้ปัญหามากเจอศึกรอบด้านเจอคู่แข่งรอบด้านเลยและแถมยังจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเจ้ากี้เจ้าการเกิดขึ้นนั่นเองในเดือนนี้เกี่ยวกับเรื่องของการงานนั้นนะคะท่านไม่ควรออกตัวแรงนะสงวนคำพูดไว้หรือว่าพยายามแสดงทัศนคติไปในเชิงบวกก่อนเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยดีก็เก็บไว้ในใจแล้วกันพยายามอย่าไปปะทะกับใครก็จะรอดและปลอดภัยนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วท่านเองอาจจะมีความเครียดกับธุรกิจที่ทำร่วมกับคนอื่นที่ร่วมหุ้นกันเนี่ยอาจจะมีการแบ่งสรรปันส่วนกันไม่ลงตัวหรือว่าความเห็นอาจจะไม่ตรงกันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในเดือนนี้อาจารย์ขอให้ท่านพยายามเบาได้เบาก่อนพยายามนะคะหลับตาข้างหนึ่งไว้ก่อนอดทนไว้นิดนึงเพราะในเดือนนี้ในเรื่องของการงานนั้นค่อนข้างหนักและการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั้นท่านเองอาจจะตัดสินใจที่เร็วเกินไปไม่ดีนะในเดือนนี้พยายามมีสติในการที่จะตัดสินใจทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจารย์ขอให้ท่านเนี่ย พยายามวางแผนให้ดีถ้ามั่นใจแล้วเนี่ยก็ลงมือทำได้และที่สำคัญขอให้มีที่ปรึกษาอยู่เคียงข้างอีกทีหนึ่งเพื่อช่วยในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ท่านจะคิดจะตัดสินใจในเดือนนี้ก็จะทำให้ปัญหาต่างๆนั้นเบาบางลงไปหรือว่าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับเรื่องของการงานนั่นเองสำหรับในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความรักขึ้นมาเป็นไก่ทองปากชาละวันไพ่ใบที่2คือไพ่ของเทพพระเสาร์ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของพระพิฆเนศแน่นอนว่าในเรื่องของความรักนั้นนะคนโสดในเดือนนี้จะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตาในการที่จะเข้ามาพบปะพบเจอกับท่านหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับท่านค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจารย์ขอให้คนโสดนะคะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปใช้ระยะเวลาในการดูนิสัยใจคอกันสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่อาจจะเข้ามาหวังผลอะไรกับเราอยู่ก็ได้หรือว่ามีพันธะอะไรบางอย่างที่เคลียร์ไม่ชัดเจนและมาคบกับเราบางทีเราจะตกเป็นจำเลยในเรื่องของการไปแย่งคนรักคนอื่นก็ได้นะถ้าท่านรีบคบรีบตัดสินใจเนี่ยจะไม่ดีแต่ถ้าท่านใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจกันนานๆสักนิดนึงนะก็จะทำให้ท่านเจอคนที่ใช่ในเดือนนี้นั่นเองหรือความรักที่เข้ามาจะเป็นความรักแบบปุ๊บปั๊บก็เจอกันอะไรแบบนี้แต่ขอให้ใช้เวลาศึกษาดูใจกันหน่อยส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยระวังในเรื่องของการเอาชนะซึ่งกันและกันในเรื่องของการหยิ่งในศักดิ์ศรีกันมากเกินไปนะเบาได้เบานะรู้จักถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันหน่อยก็จะทำให้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคนที่มีคู่เนี่ยมันเบาบางลงไปได้นั่นเองแต่อาจารย์เชื่อว่านะคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการที่ต่างคนต่างกำลังดิ้นรนต่อสู้ขยันในการทำงานและหาเงินเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตครอบครัวของคุณมากยิ่งขึ้นอันนี้ดีนะแต่พยายามอย่าเอาเรื่องจุกจิกอะไรภายนอกเข้ามาเป็นตัวแปรกับเรื่องภายในครอบครัวคุณเพียงเท่านี้คุณก็จะอยู่กันได้อย่างมีความสุขกายสบายใจเกิดขึ้นนั่นเอง สำหรับในเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะคะ ในเดือนนี้ท่านเองต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกิน อย่ากินเร็วเกินไปนะ ระวังจะติดคอได้นะ และที่สำคัญคือในเดือนนี้ท่านเองมีเกณฑ์ได้เจอลมเพลมพัดหรือว่า อย่าไปทักอะไรที่มันแปลกๆ อย่าไปในที่อโคจรนะ ต้องระวังให้ดีหรือว่าบางท่านเนี่ยไปสัมผัสกับเรื่องลึกลับมา แล้วไปเจออะไรไม่รู้ติดตามท่านมาตรงจุดเนี้ยต้องระมัดระวังพยายามพกพระเครื่อง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเบี้ยแก้ไว้นะ ไว้พกติดตัวไว้เวลาเดินทางไปไหนเนี่ยก็อาราธนาขึ้นมานะคะ ก็จะรอดและปลอดภัยจากสิ่งที่มันมองไม่เห็นได้ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องเตือนในเรื่องของการถูกลมเพลมพัดหรือว่าไปรับอะไรมาที่มันไม่ค่อยถูกต้อง อันนี้ต้องดูให้ดี อย่าไปในที่ที่มันอโคจรหรือว่าในสิ่งที่ไม่มีที่มาที่ไป อย่าไปรับของคนแปลกหน้าในเดือนนี้นะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ อาจารย์ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ที่เติมเต็มกำลังใจดีๆกันเสมอมาด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ